ดาวอังคารโคจรร่วมศุกร์อยู่ในเรือนอรินะครับดาวพฤหัสบดียังโคจรต้องลัคนาดาวพุธก็จะย้ายข้ามราศีตั้งแต่วันที่สองกรกฎาคมมีดาวพระเกตก็จะย้ายวันที่เก้าวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ก็จะย้าย วันที่ยี่สิบมีดาวหลายดวงย้ายเลยทีเดียวฉะนั้นชาวลัคนาราศีกุม จะเกิดสิ่งใดต่อดวงชะตาของคุณในช่วงเดือนกรกฎาคมกดถูกใจกดติดตามกดแชร์คลิปนี้กดแชร์ลิงก์นี้นะครับให้กับช่องด้วยนะครับเป็นการจ่ายค่าครูให้กับช่อง YouTube ชัยเสริฐกิ่งเพชร ชาวลัคนาราศีกุม นะครับด้วยอิทธิพลของดวงดาวนะครับในด้านของการงานก่อนเลยนะครับท่านใดที่ทำงานประจำอยู่ในช่วงนี้คุณจะต้องระวัง นะอยู่ดีๆคุณจะมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือมีคนเข้ามา วุ่นวายในกิจกรรมทางการงานของคุณ นะมีคนมาอวดเก่งอวดเบ่งหรือเป็นลักษณะของมีคนมากวนประสาทนะครับในเรื่องของการงานหรือมีคนที่ไม่ชอบขี้หน้าคุณเกิดขึ้นมีเหตุการณ์ให้ปะทะจากงานมีเหตุการณ์ให้มีปัญหาจุกจิกใจกับเพื่อนร่วมงานบางคนหรือมีเพื่อนร่วมงานบางคนนั้นนะครับเขาจะ สร้างความเดือดร้อนหรือหงุดหงิดใจหรือทำให้คุณทุกข์ใจคิดมากเกิดขึ้นด้วยในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้มันยังหมายถึงว่าคุณมีโอกาสเจอเจอ ใครบางคนที่ไม่ชอบขี้หน้าและไม่อยากคุยแต่เขาพยายามเข้าหาคุณนะครับนะช่วงนี้ก็คุยคุยไปเถอะนะครับถ้ามีใครติดต่อมาแล้วแบบไม่อยากคุยก็ มันจะเป็นลักษณะนั้นนะให้คุยคุยไปเถอะนะครับแล้วก็ในดวงชะตามันยังแปลว่าการงานที่คุณทำหากเป็นงานเกี่ยวกับการ เงินการเร่งรัดหนี้สินงานเกี่ยวกับการแก้ปัญหาให้ผู้อื่น นะงานอะไรบางอย่างที่มันติดขัดมีปัญหาในช่วงนี้มีโอกาสเอางานที่คนอื่นทำไว้แล้วยังไม่เสร็จหรือมีเป็นลักษณะของการมีการสานต่องานบางอย่างที่มันยังค้างอยู่ก็ได้หรือว่าคุณอาจจะยกโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่มันยังไม่เสร็จแล้วคุณมาทำต่อหรือมีใครทำอะไรไว้แล้วคุณต้องได้ทำต่อจากเขามันแปลอย่างนี้ก็ได้ว่าการงานในช่วงนี้อาจจะเกิดศัตรูในที่ทำงานหรือมีงานที่คุณไม่อยากทำกับจำใจต้องทำงานคุณจะยุ่งขึ้น นะหรือว่ามันแปลว่ามีเรื่องน่าเบื่อทางการงาน ระวังความเสียหายไม่ทางตรงก็ทางอ้อมจากงานประจำนะมันมาจากเพื่อนร่วมงานอย่างนี้ก็ได้มันมาจาก ไอเดีย ความคิดของเราที่อาจจะมีมุมลบๆบ้างในเรื่องของการงานนะครับฉะนั้นชาวลัคนาราศี กุมนั้นนะครับจะต้องรอประมาณหลัง ยี่สิบ กรกฎาคมนะครับการงานคุณจะไปในทางที่ดี นะครับแต่ในช่วงนี้เนี่ยบางทีทำอะไรมันอาจจะติดขัดหรือมี เรื่องจุกจิกได้นะถ้ามีใครทำให้คุณไม่พอใจในเชิงของอารมณ์ให้คุณเดินหนีออกไปเลยนะในช่วงนี้ อีกอย่างหนึ่งชาวลัคนาราศี กุมที่ทำงานประจำหรือมีช่องทางรายได้พิเศษอยู่แล้วนะผมต้องบอกว่ามีโอกาสที่ดีในการล่อเงินในการสร้างเงินโดยเฉพาะในช่วงไปปลายเดือนนะครับไปปลายเดือนตั้งแต่หลัง ยี่สิบ กรกฎาคมไม่ว่าจะเป็นงานประจำคุณก็มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จหรือทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรือรวมถึงการติดต่องานเจรจาหรือหรือท่านใดที่รอการมีหุ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับนะหรือว่าเจรจาอะไรดีลงานอะไรต่างๆในช่วงปลายเดือนจะไปในทางที่ดีนะครับ ดาวมันยังส่งอีกอย่างหนึ่งว่าคุณจะเข้าใกล้ศาสนาเข้าใกล้วัดเข้าใกล้โบสถ์เข้าใกล้ศาลาหรือมีพิธีมงคลอะไรบางอย่างให้คุณเข้าไปข้องเกี่ยวมีโอกาสได้เจอพระสงฆ์เจอผู้มีญาณหรือเจอผู้รู้ผู้มีวิสัยของบัณฑิตมีธรรมะในจิตใจมันยังแปลอย่างหนึ่งว่า นะครับมีโอกาสที่จะมีเรื่องราวให้คุณนั้น เจอเจอเรื่องราวเก่าๆหรือหวนคิดถึงทบทวนเรื่องราวเก่าๆหรือเจอคนเก่าๆที่เคยเจอ นะครับ ดาวบอกว่าจะมีการจัดการหรือมีการซ่อมบ้านซ่อมรถหรือมีเรื่องจุกจิกให้มีปัญหาเกี่ยวกับบ้านหรือรถที่อยู่ที่อาศัยอสังหาหรือบ้านพังรถพัง มีประตูห้องน้ำพื้นบ้านพังหรือประตูห้องน้ำพัง นะครับหรือเป็นลักษณะของ กำแพงบ้านร้าวอะไรลักษณะนั้นนะครับมีของในบ้านเสียหายนะครับก็ได้ โดยเฉพาะอุปกรณ์อะไรต่างๆนะนะครับที่ใช้งานนะในบ้านนะครับก็มีโอกาสซ่อมแซมปรับปรุงหรือเสียเงินไปกับสิ่งนั้น ไม่เช่นนั้นก็มันพังมันเสียหายหรือรถลาถ้าจะขับทางไกลก็ต้องเช็ครถให้ดีระวังรถเสียรถพังได้หรือยางรั่วยางแตกได้ง่ายหรือ เวลาขับรถเนี่ยระวังเฉี่ยวชนได้ง่ายด้วยในช่วงนี้นะครับมีรอยขีดข่วนได้ง่ายอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ผู้หญิงด้วยนะครับอาจจะมีแปลว่าอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงมีเรื่องให้จุกจิกหรือมีเรื่องให้ไม่เข้าใจกันหรือมีการทะเลาะเบาะแว้งกับเพศหญิง มันยังแปลอย่างหนึ่งว่ามีโอกาสที่จะมีญาติผู้หญิงเจ็บป่วยหรือผู้ใหญ่ผู้หญิงใกล้ตัวเจ็บป่วยก็ได้นะครับชะตาของชาวลัคนาราศีกุมยังแปลอีกในหนึ่งว่าในด้านของดวงชะตามีโอกาสมีบุตรบริวารเข้ามาเกื้อกูลช่วยเหลือมีโชคจากบุตรบริวาร นะครับ มันยังแปลว่า ช่วงนี้เนี่ยในด้านของ ความรักความรักมีโอกาสมีเด็กมาชอบ มีเด็กมาชอบหรือว่าได้กินเด็ก หรือว่ามีโอกาสชอบเด็กมีโอกาสมีรักต่างอายุมีรักทางไกลมีคนอ่อนวัยกว่าเข้ามาสำหรับคนโสดนะ หรือว่ามีรักออนไลน์มีชาวต่างชาติต่างภาษาไม่ไม่หรือคนที่นานๆทีเจอกัน นะครับมันรวมไปถึงว่าชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสมีตัวเลือกเข้ามาในดวงชะตา นะครับในดวงดาวมันยังแปลไปทิศทางหนึ่งอีกอย่างหนึ่งว่าชาวลัคนาราศีกุมในด้านของ คนที่มีคู่คู่ของคุณอาจจะไปโฟกัสในเรื่องของการสร้างโปรเจกต์ใหม่หรือคู่ของคุณนั้นจะดูแลตัวเองมากขึ้นหรือเอาใจไปผูกพันกับโปรเจกต์ใหม่กับบุตรหลานบริวารแม้กระทั่งการที่เริ่มโครงการอะไรใหม่ๆหรือคู่ของคุณนั้นทำตัวเหมือนเด็กนะครับมีเรื่องให้จุกจิกใจบ้างก็ได้นะครับชาวลัคนาราศี กุมที่มีคู่ก็ระวังคู่เจ็บป่วยด้วยในช่วงนี้นะครับ ในภาษาดวงดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองภัยเกิดสิ่งใดๆกับดวงชะตาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามานำพาหรือชักจูงจิตใจเข้าไปสู่สิ่งที่ดีให้เชื่อเซนส์เชื่อลางสังหรณ์เข้าไว้นะครับชาวลัคนาราศีกุม ทำอะไรก็ยังมีลาภผลหรือยังขาดเงินก็ยังมีเงินเข้าหัวคิดจะไปในทางของเงินในทางของรายได้มีโอกาสได้ที่ปรึกษาที่ดีได้ผู้ใหญ่ที่ดีเข้ามาอยู่ใกล้ตัวได้คนเข้ามาอุปถัมภ์เกื้อกูลดวงชะตาหรือถ้าขาดที่พึ่งจะมีคนเข้ามาให้เป็นที่พึ่งไม่ว่าจะเป็นที่พึ่งทางการ วาจาการให้กำลังใจการช่วยเหลือในสิ่งใดๆ ฉะนั้นแล้วชาวลัคนาราศีกุม ผมพยากรณ์ดวงชะตาไว้เพียงเท่านี้หากท่านชอบศาสตร์การทำนายหากท่านชอบเคล็ดลับเสริมดวงชะตาหากท่านชอบ อยากจะใช้โหราศาสตร์เป็นแผนที่ชีวิตนำทางชีวิตติดตามช่องผมไว้นะครับวันนี้สวัสดีครับ